さよならありがとう声の限り、悲しみよりもっと大事なこと、去りゆく背中に伝えたくて、ぬくもりと痛みに間に合うように、このまま続くと思っていた。僕らの明日を描いていた。呼び合っていた光がまだ胸の奥に熱いのに、僕たちは燃え盛る旅の途中で出会い、手を取りそして離した未来のために、夢が一つ叶うたび、僕は君を思うだろう。強くなりたいと願い泣いた決意は花向けに。懐かしい思いにとらわれたい。残酷な世界に泣き叫んで、大人になるほど増えてゆく。もう何一つだって失いたくない。悲しみに飲まれ落ちてしまえば、痛みを感じなくなるけれど、君の言葉、君の願い、僕は守り抜くと誓ったんだ。音を立てて狐をしてゆく。一つだけのかけがのない世界。手を伸ばし抱き留めた激しい光の束、輝いて消えてった未来のために託された幸せと約束を超えてゆく。振り返らずに進むから、前だけ向いて叫ぶから、心に炎を灯して遠い未来まで。
สวัสดีครับ AstroMotion นะครับผม โอ้โห วันนี้กลับมาแล้วนะครับ พร้อมกับชุดใหญ่ไฟกระพริบมากๆ มาร้องเพลงโฮมูระจากเรื่อง Kimetsu no Yaiba นะครับผม ทุกคนคิดว่าผมร้องเป็นยังไงบ้าง ร้องยากมากจริงๆ แต่ว่าคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้นะครับผม เอาจริงๆเนี่ยวันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนนะครับว่าแอนิเมชันเรื่องดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba Mugen Train ตอนนี้สามารถรับชมได้แล้วบนแอปพลิเคชัน bilibili นะครับผม รวมถึง anime เรื่องอื่นๆมากมายด้วยก็สามารถดูได้ที่แอปพลิเคชันนี้นะครับผม ยังไงอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันนี้มาลองใช้กันดูนะครับ เพราะว่าที่ bilibili เนี่ยเขาได้เตรียมโมเดลตัวละครสุดฮิตหลายตัวเลยนะครับ รวมถึง tanjiro netsuko นะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ของรางวัลอีกมากมายเนี่ยจะแจกให้กับแฟนๆ ทุกคนได้ลุ้นทุกวันเลย เพียงแค่ชมดาบพิฆาตอสูร The Movie ในแอปพลิเคชัน bilibili เกิน 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมแชร์กิจกรรมพร้อมกับคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความขึ้นหน้าจอ Bullet Screen เนี่ยก็สามารถร่วมกันได้แล้วนะครับผมร่วมกิจกรรมอย่างเป็นทางการได้ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนจนถึง 26 มิถุนายนนี้นะครับเพียงเท่านี้เนี่ยทุกคนก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกันแล้วนะครับผมซึ่งผมคิดว่า bilibili เนี่ยเป็นโลกใหม่เลยนะที่ทุกคนจะได้สัมผัสกับบรรยากาศชุมชนที่คนรัก anime เนี่ยเขาจะมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน แล้วก็มีเนื้อหา UGC ที่ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับผม ยังไงเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนแสดงตัวตนความเป็นคนรัก anime ออกมานะครับผมไปร่วมพูดคุยกันใน community แล้วก็แสดงสิ่งที่คุณคิดว่าสร้างสรรค์ออกมาให้ทุกคนได้รับรู้นะครับผมยังไงก็ไปเจอกันได้ในแอป bilibili นะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมช่วยแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาร้องเพลงอะไรต่อก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย